กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ้อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยทุกท่านทุกคนนะครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยซองลูกบอลนะครับงวดนี้ให้มานะครับลูกบอลนะครับบนนะครับให้หลัก 5 หลัก 8 ให้หลัก 5 หลัก 8 จับคู่ 15 18 45 48 15 18 45 48 3 ตัวนะครับ 145 048 145 048 นะครับข้อมูลล่างนะครับให้หลัก 0 หลัก 3 นะครับให้หลัก 0 หลัก 3 นะครับ 40 43 80 83 40 43 80 83 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองลูกบอลนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 30 ธันวาคม 66 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับลือลั่นสนั่นเมือง ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับงวดนี้ให้มานะครับบนล่างนะครับให้มานะครับ 20 61 65 40 41 75 20 61 65 40 41 75 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับลือลั่นสนั่นเมืองนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 66 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเชฟต้นนะครับเชฟต้นนะครับงวดนี้ให้มานะครับวิ่งลูดนะครับให้หลัก 8 ลองให้หลัก 3 นะครับจับคู่ 2 ตัวนะครับ 85 81 82 86 34 36 38 39 กันนะครับกัน 1316 นะครับ 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม 985 981 982 986 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเชฟต้นนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 30 ธันวาคม 66 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แค่รู้จักก็พอไม่ต้องการมากกว่านี้นะครับให้มานะครับ ฝันว่ามือซ้ายจับปู ตัวมือขวาจับกบ1ตัวใหญ่นะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ3ตัวให้มานะครับ8 5 9 8 5 6 8 3 9 8 3 6 8 0 7 3 0 7 9 0 7 6 0 7 5 0 7 1 0 7 เน้น507 107นะครับ2ตัวชอบนะครับ07 95 39 56 36 09 06 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ฝันว่ามือซ้ายจับปู 1 ตัว มือขวาจับกบ 1 ตัวใหญ่นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ นางสาวใจดี @จอยนะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะครับ ให้มานะครับ ล่างนะครับ 47 57 97 54 94 เด่นนะครับ เด่นให้หลัก 4 หลัก 7 นะครับ ล่างนะครับ เน้นนะครับ เน้น 26 นะครับ 3 ตัวนะครับ 447 547 947 447 547 947 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ นางสาวใจดี @จอย ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวย ทุกทุกท่าน ทุกทุกคนนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 30 ธันวา 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ชุดของขวัญปีใหม่นะครับ จงรักษานะครับ จงรักษานะครับ ล่างนะครับให้มานะครับ 56 55 66 65 56 55 66 65 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แม่นล่างนะสิบอกให้นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 30 ธันวา 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ บนนะครับให้หลัก 6 หลัก 7 บนให้หลัก 6 หลัก 7 วินนะครับให้หลัก 2 หลัก 4 หลัก 6 หลัก 7 หลัก 8 นะครับ จับคู่ 2 ตัวนะครับ 62 64 68 72 74 78 66 77 นะครับ กันเบิ้ล 66 77 นะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 862 868 878 877 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ พรุ่งนี้รวยทุกทุกท่าน ทุกทุกคน เฮงเฮงหมานหมานสวัสดีครับ